สวัสดีพี่ สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชม วันนี้ก็มาสูบน้ำเช่นเก่าเช่นเคย สูบน้ำที่ นาวังหิน สูบน้ำออกเพื่อจะหว่านข้าวทำนา หว่านข้าวทำนา สูบน้ำออกจากบ่อแล้วก็ให้น้ำแห้งใส่ท่อแล้วท่อมันก็สูง มันก็เลยฝังไม่ได้ก็เลยต้อง สูบน้ำวิทน้ำออก คือนี่ ธรรมชาติธรรมชาติบ้านเรา ว้าว อันนี้ผักกระโดนเดี๋ยวจะเก็บสักหน่อยผักกระโดนจิ้มป่น นี่คือทำนาการทำนา ที่คุ้งน้ำนาวังหิน คุ้งน้ำนาวังหินสูบน้ำทำนา การสูบน้ำทำนา ทำตรงนี้อันนี้สูบน้ำออกที่ทำนาครับ น้องท่านผู้ชม เจ้าของก็ให้สูบแห้งๆออกจากที่ทำนา ไปก่อน สูบออก ว้าว มีผัก ผักกระโดนแม่ยอดอ่อนมันอันนี้ผักกระโดนยอดอ่อน รู้สึกว่า จิ้มลาบจิ้มป่น อร่อย เราไปดู ว้าวนี่ก็อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้แก่ไปแล้วต้นนี้มียอดอ่อนเลย ไม่มียอดอ่อน มีอยู่ยอดเดียว ว้าว นี่ก็คงจะเอาได้เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บสักหน่อย เดี๋ยวจะเก็บ เอาไว้ก่อน จะเก็บผัก นี่รู้สึกว่าแห้งเพลอ ฝ่ามือหนึ่ง ก็แห้งไม่เร็ว แห้งช้า สูบ ตอนนี้เริ่มสูบได้ประมาณ สิบกว่านาทีละ รู้สึกว่าชั่วโมงหรือสองชั่วโมงก็คงจะแห้ง ใช้เครื่องสูบธุรกิจบ้านนอก สูบน้ำออก นี่สูบ สูบน้ำ ตรวจสอบดูเครื่องหนวกหูวิถีชาวนา ต้องสูบน้ำใส่ต้อง ย้ายน้ำออกข้าวสูบน้ำใส่เยอะก็เป็น เรียกนอนกรอก็เลยใส่น้อย นี่เดี๋ยวเราไปดู ซีครั้งนี้ มันจะมีฝายเดี๋ยวเราไปดูฝายกันเลย จะมีฝายสวนกล้วยอยู่ตรงนี้ มีฝาข้าว ใช้เครื่องสูบ ตรงนี้มันเป็นบ้านฝายบ้านสวนกล้วยอยู่ตรง อยู่ตรงไหนเอ่ยเราไปดูกันเลย ฝายบ้านสวนกล้วย อันนี้ก็คือฝายเก็บกักน้ำล้น ฝายเก็บกักน้ำล้น เห็นชื่อว่า โครงการชลประทาน ขนาดเล็ก ฝาย ฝายสวนกล้วยและ การขุดลอก หมู่ที่เจ็ดบ้านสวนกล้วยตำบลนาวังหินอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีโดยใช้งบประมาณ ปี สอง ห้าสามแปดเพื่อประโยชน์ และดูแล บางรัก ร่วมและรักษาร่วมกันกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ทำฝายน้ำล้น ฝายน้ำล้น นี่คือฝายน้ำล้นบ้านสวนกล้วย พี่น้องท่านผู้ชม ฝายน้ำล้น ของกรมชลประทาน เราไปดูตัวฝายกันตอนนี้หญ้ามันคุมหมดเลยตัวฝายนี่ รู้สึกว่าจะตื้นเขินขึ้นเยอะ เออ เพราะว่าเขาไม่เคยมาลอกคลอง ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นสันฝาย ตรงนี้จะเป็นสันฝาย เออ แล้วก็เป็นทางนี้เป็นหน้าฝาย ไปคุ้งกอไผ่อ้อมไป เลี้ยวเลี้ยวโค้งไปโน่น นี่คือฐานฝาย ฐานฝายขนาดเล็กของบ้านสวนกล้วย พี่น้อง แต่มีการ ใส่น้ำทำนาเพื่อเกษตรกร ตอนนี้สันฝายเรามองไม่เห็น คือว่าฝายจะเก็บกักน้ำ ก็มีหญ้าคุมขึ้นเยอะไปเลย ก็ หญ้าขึ้นคุม คุมเยอะมาก ไม่รู้ว่า หน่วยงานรักษาความสะอาดไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหน เขายังไม่ได้มีการ ขุดลอกคลอง เดี๋ยวขุดแล้วต้องเพื่อการเกษตรของพ่อแม่พี่น้องชาวสวนกล้วยหมู่เจ็ด ฝายนี่คือ การสูบน้ำ การสูบน้ำออกของชาวบ้าน สูบน้ำ สูบผูกท่อใส่ท่อ พี วี ซี แล้วก็ดันเข้าหลอด พี่น้อง รู้สึกว่า เครื่องเครื่องก็เก็บไว้นี่หมด เป็นฝายสวนกล้วยสูบน้ำ สูบน้ำใส่ข้าว เจาะถนนร่วงเอาไปนี่ใส่ข้าวข้าวก็รู้สึกว่างามดี ทำ ที่เจ้านู่นก็กำลังจะหว่าน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย รู้สึกว่าเป็นธรรมชาติบ้างนี่ทำนา ทำนาปลูกข้าว เกษตรกร เกษตรกรทำนาปลูกข้าว นี่ระบบนิเวศ ธรรมชาติธรรมชาติจากนาฝาย โอ้ นี่คือสูบน้ำออกธุรกิจบ้านนอก ว้าวมีปลาด้วยมั้ง น้ำ สูบน้ำออก จาก การทำนา โอ้โหแล้วรู้สึกว่าหนองนี้มีปลา แต่โลก โลกน่าดู โอ้ เลย พี่น้องเอ้ย รู้สึกว่าโลก โลกจริงๆ โอ้ ก่อน